อืม
ให้เอาผ้าคลุมดีๆ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ สวัสดีหนึ่งคนดูนะครับ โอ้หน้าโทรมเหรอ ก็ขึ้นนั่นนี่ว่ายังมี โอ้หน้าไหม ร้อนหน้าเจ้าของวะ
โอ้ยหน้าส้มค่ะ
หน้าเขาสิโทรมเขาดิ
น่ะ
สวัสดีครับ ยืนขึ้นดีๆเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แสน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ ยังคุณวัชรชัยด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม กำลังเบิ่งจบอ้ายต่อยมวยเลย ขอบคุณครับ ฝากติดตามนำด้วยครับผม เอาโทรศัพท์มาเปิดอันนี้ดิ
เปิดหยัง
อืม เออ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ
โทรศัพท์ไปเปิดหยัง
จะเปิดเพลง สารทาน คนจังหวัดใดครับ ผมคน จังหวัดขอนแก่นครับผม คนอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำนำได้อาบครับผม เอาออกแน่นอยู่ข้าง ย้านมันโควิดขนาดนั้นเลย ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ผมสิเว้าถึงประวัติ เรื่องชกมวยของผม ประวัติการชกมวยว่าเป็นจั่งใด ประวัติการชกมวยนะครับ ว่าเป็นจั่งใดถึงได้มาคบกับพี่ดอกเหมย เดี๋ยว ตั้งหัวข้อใหม่